เพื่อนๆรู้กันไหมครับว่าน้องอาเนียเนี่ยมีต้นแบบมาจากแอชหรือทุกคนรู้กันไหมครับว่าถุงถั่วที่น้องถือมันมี reference ถึงวงที่ร้องเพลงเปิดของอนิเมะด้วยนะในคลิปนี้เราจะมาดู สิบเก้า ข้อมูลลับๆที่ถูกซ่อนเอาไว้ใน Spy X Family กันนะครับ
AniKub。
จำกันได้ไหมครับว่าในซีซั่นแรกตอนที่ ห้า ซีนที่น้องเล่นเป็นเหยื่อที่โดนอุ้มแล้วก็ให้ลอยเล่นเป็นบอลแมนมาช่วยนะครับผมว่ามันเป็นหนึ่งตอนที่สนุกมากเลยนะในเวอร์ชันมังงะเนี่ยผู้เขียนบีบแบบว่าแค่อาเนียเล่นกับลอยเท่านั้นเองแต่ว่าในอนิเมะเนี่ยทีมงานกลับสร้างทั้งตอนได้ทั้งส่ง spy มาทั้งฉากสู้แบบอลังการที่เราเห็นลอยสู้กับทุกคนนะครับโหดมากเลยนะซีนนี้แต่พอพูดถึงทีมงานแล้วเนี่ยจะว่าโหดมันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับเพราะว่าในตอนที่สองฉากที่ลอยต้องหาคนมาเล่นเป็นภรรยาให้เขาเนี่ยทุกคนจำซีนที่ลอยนึกถึงรายชื่อของผู้หญิงทุกคนในเมืองกันได้ไหมครับถ้าดูดีๆจะเห็นชัดเลยนะครับว่าทีมงานก๊อปแปะข้อมูลแบบโจ่งแจ้งมากๆคือผมก็พอเข้าใจได้นะเพราะว่าในเมะมันก็คงจะแบบไม่กี่วินาทีอะซีนนี้แต่แบบก็แปะเลยเหรอเกินไปมั้งมันไม่ใช่ครั้งเดียวด้วยไงอย่างในตอนเดียวกันนะครับซีนที่ยอรอลอยเพื่อไปปาร์ตี้นะครับถ้าเราซูมไปที่ข้อความใต้นาฬิกานะครับเราจะเห็นชัดเลยนะครับว่าทีมงานลืมเปลี่ยนข้อความนี่หว่าเพราะมันยังเขียนไว้ว่า add your text here to personalize หรือก็คือใส่ข้อความของคุณตรงนี้เพื่อปรับแต่งข้อความมันเป็นข้อความ default วนไปวนมาอยู่แบบนั้นคืออันนี้คนตัดอู้งานหรือเปล่าครับหรือว่าแบบว่าพี่แกทำงานหนักไปจนไม่ทันดูเพราะนอกจากลืมแก้ข้อความแล้วยังมีพิมพ์ผิดด้วยนะครับในตอนที่หนึ่งเลยถ้าเราซูมไปที่ด้านหลังของจดหมายนะครับแล้วตั้งใจอ่านหน่อยเราจะเห็นว่าข้อความของจดหมายเนี่ยเขียนไว้ว่า Roy Forger Family ซึ่งชื่อของลอยบนจดหมายเนี่ยถูกสะกดว่า L L O Y D นะครับแทนที่จะเป็น L O I D แบบที่เรารู้กันหรือว่าตอนที่เจ็ดนะครับจำซีนที่อาเนียหนีเข้าไปแอบในห้องเพราะว่าไม่อยากอ่านหนังสือได้ไหมครับถ้าเราดูดีๆเนี่ยเห็นตรงประตูห้องของน้องไหมครับมันมีป้ายชื่ออาเนียที่สะกดไว้ว่า A N I A แทนที่จะเป็น A N Y A ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่าพิมพ์ผิดจริงๆหรือเปล่าหรือว่าอาจารย์เอนโดอยากใส่ไว้เป็น Easter egg ให้เราได้ดูกันนะครับเพราะในช่วงแรกของมังงะนะครับชื่อของน้องสะกดด้วย I แทนที่จะเป็น Y และอาจารย์ถึงค่อยมาเปลี่ยนทีหลังแต่คือถ้ามันหมดแค่นี้ผมก็คงไม่คิดอะไรเพราะว่าโอเคแหละทีมงานอาจจะเหนื่อยนะครับเพราะว่าการสร้างผลงานแบบนี้มันก็เหนื่อยเนาะแต่ประเด็นก็คือ Spy Fam เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาในช่วงคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ อย่างในตอนแรกของมังงะเนี่ยก็มีบอกใบ้เรื่องนี้เบาๆไว้นะครับเพราะว่าถ้าใครอ่านมังงะก็จะเห็นว่าตอนที่เราอ่านหนังสือพิมพ์บนรถไฟตรงมุมขวาบนเราเห็นเลขปีกันชัดเจนนะครับว่ามันเป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง แต่ไอ้หนังสือพิมพ์ฉบับเดียวกันในอนิเมะเนี่ยทีมงานลืมแก้ข้อความอีกแล้วชัวร์ๆเพราะมันขึ้นปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า แทนมาดูเรื่องที่แอบฮาๆบ้างดีกว่านะครับในช่วงต้นเรื่องของตอนที่ห้าฉากที่คนในหน่วยสายลับกำลังคุยกันอยู่นะครับเราเนี่ยจะเห็นว่ามีข้อมูลของลอยกำลังแสดงอยู่บนจอใช่ปะซึ่งแน่นอนว่าด้วยความที่มันเป็นสายลับอย่างชื่อจริงๆของลอยเองเราเองก็ยังไม่รู้กันนะครับมันเลย make sense ที่ในซีนนี้เราเห็นข้อมูลส่วนใหญ่ถูกขีดออกแต่คือถ้าเราพอรู้ภาษาญี่ปุ่นอยู่บ้างนะครับเราเห็นตรงกลางแน่ๆนะครับว่ามันมีเขียนคำหนึ่งว่าแพนสึที่แปลไทยง่ายก็คือกกนนั่นแหละและมีบอกสีด้วยนะครับว่าเป็นสีดำคำถามคือสายลับเขาอยากรู้กันถึงขั้นว่าใส่กางเกงในสีอะไรกันเลยเหรอเอาไปทำอะไรวะมีเรื่องนี้ที่ผมคิดว่าตลกดีนะครับก็คือตอนที่สองจำซีนที่คามิล่าเมาส์ถึงข้อมูลของพวกโรคจิตที่ขโมยข้อมูลผู้หญิงในเมืองไปได้ไหมครับพอเมาส์เสร็จเนี่ยนางก็พูดขิงถึงปาร์ตี้ที่นางจะจัดต่อแล้วตอนนั้นยังอุตส่าห์มาล้อยอด้วยนะครับถ้ายอไม่มีใครไปด้วยทำไมไม่ลองชวนพวกโรคจิตพวกนั้นดูล่ะที่ฮาก็คือพอดูอนิเมะจบนะครับผมก็มา get ว่าเดี๋ยวนะไอ้แก๊งโรคจิตที่ขโมยข้อมูลผู้หญิงเนี่ยมันคือพวกสายลับใช่ไหมวะแล้วไอ้ข้อมูลที่ขโมยไปเนี่ยก็เพื่อเอาให้ลอยเอาไปหาเมียนั่นเองพอมาเชื่อมโยงตรงนี้ดีๆก็มาถึงบางอ้อนะครับว่าสุดท้ายคนที่ได้ไปปาร์ตี้กับยอจริงๆก็คือแก๊งโรคจิตที่คามิล่าบอกจริงๆด้วยนะครับเป็นหนึ่งในหัวหน้าเลยนะทุกคน อ๋อแล้วก็เวลาที่เราพูดอะไรเกี่ยวกับ spy นะครับมันมักจะมี reference เกี่ยวกับเจมส์บอนด์ถูกต้องไหมครับซึ่งแน่นอนว่า Spy Fam ก็หนีไม่พ้นเช่นกันเพื่อนๆจำตัวเลข ศูนย์ศูนย์เจ็ด ที่เป็น code name ของอาเนียได้ไหมครับอันนี้ชัดเจนแหละว่าได้แรงบันดาลใจมาจากรหัสลับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ของเจมส์บอนด์แน่ๆแต่มันไม่ใช่แค่นั้นนะครับทุกคนจำชื่อตัวเอกในอนิเมะ spy ที่อาเนียชอบดูได้ไหมครับแล้วชื่อของเขาก็คือบอนแมนนั่นเองคุ้นๆกันไหมครับบอนด์เจมส์บอนด์หรือแม้แต่น้องหมาที่อาเนียได้รับมาเลี้ยงเองก็ถูกชื่อว่าบอนตามบอนแมนนะครับซึ่งถ้าสังเกตดีๆจริงๆแล้วเนี่ยบอนเนี่ยผูกเนคไทเหมือนกับเจมส์บอนด์เป๊ะๆน่าสนใจไหมล่ะครับซึ่งตอนที่ผมดู Spy Fam ผมก็รู้สึกว่ามันมีหลายอย่างมันคุ้นๆมากเลยนะก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มนะครับสิ่งที่ผมเจอเลยก็คือตั้งแต่ setting ของเรื่องนะครับฉากต่างๆการดีไซน์สิ่งของและสถานที่ในเรื่องเนี่ยจริงๆมันได้แรงบันดาลใจมาจากสิ่งที่มีอยู่ในชีวิตจริงๆเป็นต้นแบบเช่นสิ่งก่อสร้างต่างๆในโรงเรียนอีเดนเนี่ยมันมีลักษณะคล้ายกับพวกอาคารและก็ตึกในมหาลัยออกฟอร์ดแล้วก็มหาลัยเคมบริดจ์หรืออย่างทางเข้าโรงเรียนก็เหมือนกันนะครับถ้าสังเกตกันแล้วจะเห็นว่ามันคล้ายๆกับทางเข้าของมหาวิทยาลัยฮุมโบลต์แห่งเบอร์ลินสะพานนี้เองในอนิเมะที่เด็กๆจะต้องเดินผ่านทุกวันเวลามาโรงเรียนนะครับจริงๆแล้วก็มีต้นแบบมาจากสะพานเฮิร์ตฟอร์ดหรือก็คือ Bridge of Sighs นะครับจากออกฟอร์ดประเทศอังกฤษแต่มันก็ไม่ได้มีแค่สิ่งก่อสร้างนะครับทุกคนอย่างในตอนที่สามที่ลอยพาอาเนียไปดูพิพิธภัณฑ์นะครับจะเห็นว่ามันมีซีนหนึ่งที่อาเนียชี้ไปที่รูปวาดนี้พร้อมกับหัวเราะไปด้วยครับเพราะว่าหญิงสาวในรูปเนี่ยไม่ได้ใส่เสื้อผ้าถ้าใครมาสาย art ก็น่าจะรู้นะครับว่านี่เป็นรูปวาดจริงๆภาพนี้มีชื่อว่าวีนัสแห่งเออร์บิโนที่วาดโดยหนึ่งศิลปินที่โด่งดังที่สุดอีกด้วยนะครับมาถึงตรงนี้ผมว่าถ้าเราดูแต่ฉากต่างๆกับธีมของ Spy X Family แล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะชัดนะครับว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยถูกสร้างโดยอิงมาจากเมืองเบอร์ลินประเทศเยอรมนีโดยเฉพาะในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เป็นหลักเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ spy หรือว่าเรื่องของสงครามเย็นที่กำลังเกิดขึ้นพวกนี้มาจากยุคนั้นหมดเลยนะครับแต่ประเด็นก็คือไม่ใช่ทุกเรื่องที่จะตรงตามประวัติศาสตร์เป๊ะๆนะมันเลยทำให้แฟนๆสงสัยว่านี่เป็นข้อผิดพลาดของอาจารย์หรือเปล่าเช่นฉากนี้นะครับถ้าเราซูมเข้าไปใกล้เรื่อยๆเนี่ยตรงมุมซ้ายล่างเราจะเห็นถังขยะอยู่ซึ่งมันไม่ใช่ถังขยะทั่วไปนะครับมันมีโลโก้รีไซเคิลแปะเอาไว้ซึ่งกว่าโลโก้นี้จะถูกสร้างเนี่ยก็เป็นในช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นู่นเลยโอเคแหละเล็กๆน้อยๆมันอาจจะมีพลาดกันบ้างนะครับแต่ถ้าเราดูต่อไอ้รถบัสสีเหลืองที่เราเห็นข้างๆเนี่ยถ้าใครอยู่โซนอเมริกาจะรู้เลยนะครับว่ารถบัสสไตล์นี้เนี่ยแบบนี้เป๊ะๆมันมาจากช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หรือมันก็คืออีก ยี่สิบ ปีในอนาคตเลยนะหรืออย่างตอนในช่วงต้นเรื่องตอนที่เจ็ดนะครับที่ลอยทำอาหารไปแล้วก็วางแผนที่จะเข้าไปถึงเดสมอนด์ไปด้วยพวกเราเนี่ยจะเห็นว่ามันมีขวดซอสมะเขือเทศอยู่นะครับในตอนแรกที่ดูผมก็ว่ามันดูเหมือนขวดยุคใหม่นะแต่พอไปหาข้อมูลว่าไอ้ขวดทรงเนี้ยกว่าจะถูกคิดค้นขึ้นมานะครับก็คือช่วงหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ขึ้นไปแล้วเหมือนกันยังไม่หมดแค่นี้นะครับเพราะว่าในตอนที่สามซีนที่ยอย้ายเข้ามาอยู่กับลอยแล้วก็อาเนียเนี่ยพวกเราจะเห็นกล่องสัญลักษณ์ที่มีการแตกแบบนี้แต่สัญลักษณ์นี้เนี่ยเพิ่งถูกใช้กันอย่างแพร่หลายในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่ง Spy Fam เนี่ยถูกเซตเอาไว้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ พวกนี้มันมาเร็วไปไงทุกคนนี่ยังไม่รวมถึงกล่องดินสอของอาเนียนะครับที่ดีไซน์พวกนี้เนี่ยมันถูกดีไซน์คล้ายยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มากๆหรือการอัดวิดีโอเก็บไว้เนี่ยที่กว่าจะแพร่หลายเนี่ยก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เช่นกันใครสังเกตเห็นเรื่องพวกนี้บ้างครับผมว่ามันน่าสนใจดีนะออกจาก documentary ไปหน่อยแต่ว่าเจ๋งดีนะครับทุกคนอ่ะผมแถมให้อีกอันนะครับระหว่างลอยกับยอเพื่อนๆคิดว่าใครแรงเยอะกว่ากันครับถ้าใครเป็นทีมยอแบบผมผมว่าน่าจะทายถูกกันนะเพราะว่าอาจารย์เอนโดเคยบอกเอาไว้ว่าถ้าเปรียบเทียบกันแค่พละกำลังเพียวๆนะยอชนะขาดคือถ้าพลังเต็มร้อยเนี่ยความแข็งแกร่งของลอยเนี่ยคือแค่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เท่านั้นเองแต่ฝั่งยอเนี่ยคือร้อยเต็มร้อยนะครับเอาจริงเห็นฉากนี้ในอนิเมะซีแล้วผมว่าอย่าไปทำอะไรให้ยอโมโหจะดีกว่าและนี่ก็คือคลิปที่ YouTube บอกว่าคุณควรจะกดดูต่อนะขณะนี้แล้วรออะไรอยู่ล่ะครับกดดูต่อเลย